สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอาจารย์หนุ่มรัชพลใจล่านะครับ อยู่ที่โรงแรมปทุมธานีเพลสนะครับ สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ได้จัดงานอบรมสัมมนาในเรื่อง กฎหมายและสิทธิของคนตาบอด ที่โรงแรมปทุมธานีเพลส ในวันที่ 24 และ 25 ธันวาคม 2564 ทีมงาน Blindnews Social ยังได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคม ท่านพัฒนชัยสะกวี ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมงาน ถึงแนวคิด แรงบันดาลใจในการก่อตั้งสมาคม และ การจัดงานในครั้งนี้ไปรับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายกครับงานนี้จัดขึ้นโดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ท่านมีมุมมองยังไงถึงก่อตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาครับ
มันเป็นการรวมกลุ่มกัน
ครับ
ระหว่างผมกับเพื่อนๆ
ครับ
เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนตาบอด
ครับ
แรกๆเราก็ ดำเนินงานไปได้ ไม่ค่อยดีมากนัก เพราะยังไม่มีแนวทาง
ครับ
ต่อมาภายหลังเนี่ยก็เกิดเรื่องของวิกฤตโควิด -19 ขึ้นในประเทศไทย
ครับ
จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สมาคมเริ่มมอบถุงยังชีพ มอบถุงยังชีพพร้อมเงินกับ พร้อมเงินรายละ500 บาท
ครับ
ครับให้กับพี่น้องคนตาบอด
โอ้ครับ
ครับทั่วประเทศฮะที่เรามอบให้แล้วก็ดำเนินงานอย่างนี้เรื่อยมา
ครับ
ซึ่งผลจากการดำเนินงานก็ทำให้พี่น้องคนตาบอดหลายคนก็ให้ความสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
ครับ
ผมเองก็ มีความยินดีแล้วก็ ตั้งใจว่าจะ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนตาบอดทั่วประเทศให้ดีขึ้น
ครับ
ครับ
ท่านนายกครับแล้วต้องบอกว่าสมาคมนี้ก่อตั้งมานานหรือยังครับท่านนายกครับ
5 ปีครับ
5 ปีแล้ว ตลอดระยะเวลา5 ปีนี้คือ มีงานไหนที่ท่านนายกคิดว่าโอ้โหมันใหญ่มากแล้วมันสามารถที่จะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือคนตาบอดจริงๆครับท่าน
ปีนี้เรื่องของโควิด -19 แล้วก็เหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
รวมถึงภัยหนาวด้วยเราช่วยเหลือคนตาบอดไปแล้วกว่า 40,000 ราย
โอ้โห
ใช้เงินไปทั้งหมดเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้านบาทครับ
ครับ โอ้โห ต้องบอกว่า 5 ปีนี้ไม่เบาเลยนะครับท่านนายกครับ แล้ว มีแนวคิดยังไงครับ ท่านถึงมาจัดเกี่ยวกับงานอบรมสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายสิทธิคนตาบอดตรงนี้ครับผม
คือผมอยากให้พี่น้องคนตาบอดเนี่ยได้มีโอกาส มาพบปะสังสรรค์กันแล้วก็
ครับ
มาเรียนรู้อะไร ใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายที่มีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยเราจะได้เข้าถึงสิทธิ และก็รู้หน้าที่ของตัวเองครับ
ได้ข่าวว่าท่านนายกนี่เป็นคนหัวทันสมัยมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นสมาคมที่ไม่กี่สมาคมที่มีช่อง YouTube ของตัวเอง สุดยอดเลยฮะแล้วท่านคิดยังไงถึงทำ YouTube ของช่องสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับ
ตอนนี้ ที่เราทำช่อง YouTube เนี่ยก็เพื่อเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
การดำเนินกิจการของสมาคมแต่จะเรียนว่าเรามี
ครับ
YouTube นะฮะ
อืม
มี Facebook แล้วก็มีTikTok
โอ้ โอ้
นะ
มี TikTok ด้วย
มี Line Official Account
โอ้โห
หรือ Line Ad นะฮะ
ครับ
มีเกือบทุกช่องทาง
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราพยายามที่จะให้สามารถเข้าถึงกลุ่มคนต่างๆให้ได้มากที่สุดครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้เอาไว้ที่ใต้คลิปของเรานะครับ ว่าลิงก์ก็คือเป็นลิงก์ของช่องสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะครับสุดท้ายนี้ครับท่านนายกครับ มีอะไรอยากจะฝากไปถึงคนทั่วๆไปนะครับในแง่มุมของท่านนายกบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของคนตาบอดเราครับ
ผมก็อยากให้ ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าคนตาบอด ก็คือ คนเหมือนกันเพียงแต่เขามีความบกพร่องทางการเห็น
ครับ อืม
เท่านั้นเอง
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นเขามีความรู้ความสามารถ
ครับ
ทำงานได้ทุกอย่างเหมือนกับคนทั่วไปไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย
อืม
เพียงแต่บางครั้งอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
เข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
ในการทำงานหรืออาจจะต้องมีผู้ช่วยเหลือบ้าง
อืม
แต่หลักๆเลยคือคนตาบอด ขึ้นบันได ไปไหนมาไหนเองได้หมด
ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้เราไปรับพรปีใหม่ จากท่านนายกพัฒนาชัยสกวีกันดีกว่าครับ
นะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
ครับ
2565 ที่ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกประการประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ที่สำคัญ ก็ขอให้ท่าน ได้ ทบทวนตัวเองในแต่ละวันว่าวันนี้ท่านทำความดีอะไรไปแล้วบ้างและอะไรที่ท่านทำไม่ดีค่อยๆปรับปรุง แก้ไข เรียกว่าลดละเลิกในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ เพิ่มพูนความดีให้มากยิ่งขึ้น
อืม
เรา ไม่ต้องสงสัยว่าชาติหน้ามีจริงหรือไม่
ครับ
เอาแค่ว่าถ้าพรุ่งนี้มีจริงชาติหน้าก็ต้องมีจริง
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความดีเนี่ย ไม่ว่าใครจะไปพูดอะไรว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนยังไง ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปแก้ต่าง
อืม
หน้าที่ของเราคือทำงานต่อไป
ครับ
และงานที่เราทำ ก็ จะเป็นเครื่อง ชี้ว่าเราเป็นคนอย่างไรพระพุทธเจ้าเนี่ยยังหลีกเลี่ยง
ครับ
ไม่ให้มีคนนินทาไม่ได้
อืม
เราปุถุชนธรรมดาก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เช่นเดียวกัน
ครับ
การทำความดีด้วยหัวใจคือหมายความว่าทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ครับ
จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผมยึดมั่นมาโดยตลอด
ครับ
เพราะ ในฐานะที่ผมเป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 สุราษฎร์ธานี
ครับ
จึงมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ ทรง ต้องการให้คนไทยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ที่สำคัญคือพระองค์ท่านทรงทำความดีโดยไม่มีการประชาสัมพันธ์ตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมากหลายคนอาจจะมองไม่เห็นว่าพระองค์ท่านทำอะไรไปบ้างแต่ว่า เรียนว่า จริงๆแล้วพระองค์ท่านทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อคนไทยซึ่งพระองค์ท่านเพียงแต่มองว่าพระองค์ท่านทำไปแล้วดีหรือไม่ดีประชาชนหรือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านก็จะเห็นเอง
ครับ
เรียกว่าเป็นการทำงานปิดทองหลังพระโดยแท้
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับท่านนายกครับวันนี้รายการ Blindnews Social นะครับกับบุ๋มบุ๋ม Channel และอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์แล้วก็ ช่องพันธมิตรอีกหลายๆช่องนะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับช่องของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะครับติดตามกันเอาไว้กดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกมากๆครับผมขอบพระคุณครับท่านนายกครับขอบพระคุณครับ